สวัสดีครับผมสำหรับในยามเย็นตอนวันพุธครับผมหลังฝนตกครับ อากาศ เริ่มเย็นๆแล้ว อากาศเริ่มเย็นๆแล้วครับผมวันนี้ มานั่งรอลูกชิ้นตามเคยครับเพราะว่าลูกค้าลูกชิ้นรอเยอะมากเลยครับผมวันนี้สำหรับแม่ค้าลูกชิ้น สำหรับแม่ค้าลูกชิ้น ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมา
ผม ก็มารอลูกชิ้นอยู่ครับผม แสงมันอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับผม รอลูกชิ้นรอลูกชิ้น ฮะ อ่า เดี๋ยวรอลูกชิ้นก่อนนะครับผม เพราะว่าลูกค้าลูกชิ้นเยอะมากเลย เออ ลูกชิ้นวันนี้ขายดีมากเลยครับผม แสงมันอาจจะสะท้อนด้วยนะครับ เพราะว่าแม่ค้าวันนี้ ขายดีมากเลยครับผม แม่ค้าวันนี้ขายดีมากเลย ลูกชิ้นก็ใกล้จะหมดตู้แล้วเนาะ <laughs> ลูกชิ้นจะหมดตู้แล้ว ผลไม้ด้วย มีผลไม้ด้วย แสงมันค่อนข้างที่จะสะท้อนมากเลยนะ ผมต้องขออภัยด้วยครับ ต้องขออภัยด้วย แสงสะท้อน ครับผม แม่ค้าก็ขายดิบขายดีขายง่วนเลยครับวันนี้ ขายเทน้ำเทท่าเลยครับ ยิ่งบรรยากาศฝนตก ยิ่งบรรยากาศฝนตกใหม่ๆ คนก็เริ่มหลั่งไหลออกมาหากินกันแล้วครับผมเริ่มมาหาลูกชิ้นรองท้องกัน แต่ร้านแม่ค้าร้านนี้ขายดีตลอดเลยครับผมเพราะว่าหนึ่งนิสัยแกดีสองก็คืออัธยาศัยดี การพูดจากับลูกค้าก็เพราะด้วยครับผม ถ้าถูกใจแม่ค้าก็แถมด้วยนะครับ ถ้าพูดถูกใจแม่ค้าแถมทันทีเลยครับผม <laughs> ลูกชิ้นหนึ่งไม้ แต่แสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับ เพราะว่า เอ่อ <coughs> ฝนเพิ่งตกใหม่ ฝนเพิ่งตก เอ่อ มันก็จะมีหมอกเป็นหมอกๆครับผม อืม วิสัยทัศน์ ก็ยังอาจจะ ไม่สดใส แต่เขาก็รับ อ่า คนละครึ่งด้วยนะครับผม มีคนละครึ่งกับเราชนะ สำหรับร้านลูกชิ้นร้านนี้ครับผม แม่ค้าใจดี น้ำจิ้มอร่อย ลูกชิ้นอร่อย ผลไม้อร่อยครับผม รถพ่วงหนึ่งคัน ความจุ ได้หลายอย่างเลยครับ มีทั้งน้ำดื่ม มีทั้ง น้ำอัดลม ผลไม้ แล้วก็ลูกชิ้นครับผม
เกี๊ยวนี่ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
การค้าขายก็จะประมาณ วันละ สองถึงสาม รอบ ครับผม เพราะว่า แม่ค้ามีหลายจุดที่จะต้อง เอ่อ ไปขายครับผม แล้วก็เขาจะมีลูกค้าประจำ หลายๆเจ้าเลย สังเกตที่ยืน ลูกค้ายืนรอครับผม
จะไปแล้วค่ะ จ้าแป๊บนึงนะคะ
สังเกตที่ลูกค้ายืนรอ ลูกค้าก็ยืนรอนานมาก เพราะว่าแม่ค้า ขายคนเดียวครับ แต่เขาขายดี ถึงฝนจะตก ปล่อยๆ แต่ก็ ยังมีคนรอได้ครับผม เพราะว่าจะได้ สม เพราะเราจะได้สมกับความ ที่เราตั้งหน้าตั้งตารอการกินครับ เพราะว่าอร่อยมากเลย เพราะว่ามันอร่อยมาก แต่พอออกจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาแม่ค้าก็จะไปตรงที่ ลานเซิร์ฟสเก็ตอีกสักพักหนึ่งครับผม เพราะว่าที่ลาน